สวัสดีครับ ผมวิทย์ Style Ban Ban นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้าตัว รีโว่ ตัวใหม่นะครับ ตัว 2020 นะครับ ตัว Minor Change นะครับ ตัวนี้หลุดออกมาบ่อยใช่ไหมครับ ช่วงนี้หลุดออกมาบ่อยและมีภาพจริงหลุดออกมานะครับ เป็นภาพจริงนะครับ เสมือนจริงที่ออกมานะครับ น่าจะที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวจริงที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปแบบไหนบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ช่วงคลิปก่อนๆนะครับ ว่า รีโว่ เนี่ยครับจะมีการ Minor Change ใหม่เนี่ยนะครับ จะมีลักษณะทิศทางไปทางไหนนะครับ อย่างที่ผมได้คาดไว้นะครับ ได้ทำคลิปไปนะครับ มันจะมาเหมือนกับต้องย้อนกลับไปช่วง Hilux วีโก้แชมป์นะครับวีโก้คล้ายๆกับวีโก้แชมป์นะครับ เพราะว่า Big Minor Change นะครับ Big Minor Change เพราะว่าตอนมาใหม่ของเจ้าตัววีโก้แชมป์ใช่ไหมครับ ก็จะมาใหม่ประมาณนี้นะ เพราะว่า gen ที่ 1 กับ gen ที่ 2 ของวีโก้ใช่ไหมครับ หน้าตาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่พอมาถึงวีโก้แชมป์ใช่ไหมครับวีโก้แชมป์นี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ก็มาถึงเจ้าตัวรีโว่ก็คล้ายๆกันนะครับสำหรับค่ายโตโยต้าจะทำแบบนี้นะครับ ประมาณว่า gen ที่ 1 กับ gen ที่ 2 นี่ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆเยอะนะครับ ถ้าเปลี่ยนหน้าตาใหม่ก็แค่เปลี่ยนหน้าตาใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับตัว gen ที่ 3 แบบนี้ เขาจะอัดออปชั่นมาแล้วก็หน้าตาใหม่มาแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ เยอะไปกว่า gen 1 gen 2 นะ เพราะว่าน่าจะมีความคิดว่าโมเดลของสมมติว่าเช่นรุ่นของ รีโว่ ใช่ไหมครับทำการตลาดในเมืองไทยมานานแล้วใช่ไหมครับ เขาก็เลยอัดโปรโมชั่นหรือว่าอัดออปชั่นแล้วก็หน้าตาอะไรพวกนี้ใหม่มาให้เยอะนะครับ นี่ก็เป็นไปอย่างที่ผมได้คาดไว้นะครับ แล้วก็เราก็เลยไปดูกันเลยนะครับ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวรีโว่ใหม่นี้นะครับ ส่วนที่เห็นหลักๆนะครับ ที่เห็นก็คือไฟหน้านะครับ ไฟหน้ากระจังหน้าชุดใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกใหม่นะครับ แล้วก็ล้ออัลลอยใหม่ ไฟท้ายหลังใหม่นะครับ แต่ที่สังเกตเห็นนะครับ ไฟหน้านี้นะครับ รู้สึกว่าจะมี 2 รุ่นนะครับ น่าจะเป็นตัวท็อปกับรุ่นธรรมดานะครับ จะมีขายไปทั่วไปเลยนะครับ กับรุ่นล่างๆนี้นะครับ รุ่นท็อปกับรุ่นล่างนะครับ จะมี 2 แบบนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนไฟท้ายนี่นะครับ ไฟท้ายนี่เหมือนกับเลข 3 นะครับ เลข 3 ไฟท้าย LED นะครับ เหมือนเลข 3 นะครับ แล้วรวมๆก็ผมว่าสวยขึ้นเยอะนะครับ รวมๆสวยขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็กระจังหน้าใหญ่ขึ้นนะ ใหญ่นะครับทำให้ดุดันนะครับ สวยสวยกว่ารุ่นก่อนนะครับ แล้วก็ล้ออัลลอย ล้ออัลลอยก็รู้สึกว่ามี 2 รุ่นครับ นี่ครับมี 2 รุ่นครับ มี2รุ่น น่าจะเป็นแบบว่ารุ่นท็อป เหมือนกับล็อกโคกับรุ่นปกติใช่ไหมครับล็อกโคนะผมที่ผมคาดเดานะครับล็อกโคน่าจะเป็นขอบ 18 นะครับ แล้วก็ตัวธรรมดาเลยนะครับ ก็จะเป็นขอบ 17 นะครับ แต่เป็นลายใหม่นะไม่เหมือนลายเดิมนะครับ ลายเดิมก็ 6 ก้านเหมือนกันแต่เป็นอีกลายหนึ่งนะครับ ส่วนหลักๆภายนอกตัวถังอะไรพวกนี้ก็ เป็นเหมือนเดิมนะครับ ปรับเปลี่ยนแค่ภายหน้านะครับ ข้างหน้ากระจังหน้าใหม่นะครับ กระจังหน้าอะไรพวกนี้ใหม่ แล้วก็ไฟท้ายใหม่ใช่ไหมครับ ส่วนภายในนี่ยังไม่มีออกมาให้เห็นนะครับ ไม่มีภาพหลุดออกมาให้เห็นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ สีตัวรถนะครับ จะเพิ่มสีตัวรถใหม่มานะครับ ก็หลายสีเหมือนกันนะครับ สีใหม่ไม่เหมือนกับสีเดิมนะครับ เช่นสีส้ม สีแดงนะครับ สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลทองนะครับ ไม่เหมือนกับ ที่มีขายใน รุ่นก่อนๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่อีกอย่างหนึ่งที่ ปรับเปลี่ยนมาก็คือ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์จากปกติ 177 แรงม้าใช่ไหมครับ ปรับจูนน่าจะปรับจูนขึ้นไปเป็น 204 แรงม้า 204 แรงม้านะครับ ส่วนตัว 2.4 นี้ยังไม่หลุดออกมานะครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่าแรงม้าจะเพิ่มหรือว่าเท่าเดิมนะครับ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้าตัว รีโว่ใหม่นะครับ แล้วก็ออปชันอะไรพวกนี้ ภายใน ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรมาให้ใหม่บ้างนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็ปรับเซตใหม่นะครับ ช่วงล่างก็อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในคลิปก่อนนะครับ ได้ปรับเซตช่วงล่างใหม่นะครับ เหมือนกับเจ้าตัว Vigo Champ เลยครับ อย่างที่ผมได้ คิดไว้เลยนะครับว่า น่าจะมาใหม่เหมือนกับเจ้าตัว Vigo Champ นะครับ น่าจะปรับเปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ อย่างที่คาดไว้ครับ มันก็ไม่ผิดอย่างที่ผมคาดไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข่าวสารใหม่ๆสำหรับยานยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลด ให้ชมกันเป็นคลิปๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ